คุณภาพชีวิตของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานก่อสร้างพลาดท่าถูกกำแพงเก่าล้มทับดับคาที่ภายในสถานก่อสร้างซอยพหลโยธิน 32 แขวงเสนานิคม เขตจตุจักร กรุงเทพ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อนร่วมงานสัญชาติเดียวกันเล่า ขณะทำงานจู่ๆกำแพงก็ล้มลงมา โดยผู้เสียชีวิตกำลังนั่งตัดท่อระบายน้ำอยู่ ยืนยันไม่มีใครไปขุดเจาะหรือทำอะไรกับกำแพงที่ล้มลงทางด้านพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบได้ส่งมอบร่างผู้เสียชีวิตให้กับแพทย์ชันสูตรและติดต่อพยานบุคคลมาสอบปากคำเพิ่ม